ALSTOM นะครับ 4116 นะครับ ลากริ้วขบวนรถเร็วที่ 169 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง ยะลานะครับ ขึ้นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ QSY ที่รับหน้าที่ขบวนวันนี้ครับ 5231 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ